สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่านโดยวันนี้นั้นเป็นนัดชี้ชะตานะครับท่านผู้ชมโดยวันนี้นั้น จะเป็นการเลือกตั้งซ่อมที่นครศรีธรรมราชเหตุที่เทพไทยเสนพงษ์นั้นโดนศาลเพิกไอ้นั้นการเป็นสสไปนั้นนะครับท่านผู้ชมก็ส่งผลให้พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณผู้ไม่รู้อะไรเลยเจ้าของท่าเดินเต้นนกเอี้ยงในตำนานนั้น ลงไปปราศัยครับท่าน พูดถึงแล้วก็ล่วงเลยนะครับท่านผู้ชมหวีนี้ไม่ทราบว่ามันเถื่อนหรือเปล่านั้นหรือว่าชื่ออาถรรพ์นั้นก็ไม่แน่ใจ โดยผมก็ยังไม่ได้เห็นคลิปนะครับท่านนึกไม่ออกบอกไม่ถูกพูดไม่ได้ ว่าตอนไปปราศัยนั้นจะพูดไม่รู้หรือไม่อย่างไรนั้นไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจคือตอนนี้ขบวนเดินทะลุฟ้านั้นจากนครราชสีมานะครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ใกล้จะถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยแล้วครับท่านโดยตอนที่ผมลงคลิปไปนี้นั้นอาจจะเดินไปถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเรียบร้อยแล้วครับท่านโดยไผ่ดาวดินเดินทะลุฟ้าใกล้ถึงอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยยันไม่ใช้ความรุนแรงนะครับท่านส่วนแฮชแท็กสนั่นโซเชียลออนไลน์เลยเมื่อเช้านี้คือ แห่แบนเฟรนช์ฟรายนะครับท่านโดยเฟรนช์ฟรายยี่ห้อหนึ่งนี้ได้มีการออกมาบอกว่า อะไรเกี่ยวกับก่อนที่จับโตโต้นั้นนะครับท่านผู้ชมโดยก็โดนทัวร์ลงยับครับท่านโดยทัวร์ลงยับสรุปแฮชแท็กร้อนแบนโปเตโต้คอนเนอร์พร้อมล้อเลียเพราะล้อเลียนนะครับท่านโดยสรุปเรื่องราวแฮชแท็กร้อน แบนโปเตโต้คอนเนอร์เพราะล้อเลียนโตโต้ถูกจับกุมกลางห้างดังครับท่านโดยเหตุมันมีอยู่ว่า โดยข้อความใน Facebook ของโปเตโต้คอนเนอร์ไทยแลนด์ระบุว่าข่าวด่วนเฟรนช์ฟรายคลุกผงเจ้าแรกในไทย ผงที่ว่านี้ไม่ใช่แป้งนะครับท่านเป็นผงอะไรของเขานั้นสุดแท้แต่เจ้าแรกในไทยโดนแจ้งข้อหาฟรายอร่อยเกินไป เบื้องต้นน้องโตโต้วงเล็บนามสมมุติได้ถูกจับกุมที่ร้านโปเตโต้คอนเนอร์สาขาเซ็นทรัลเวิลด์ชั้น 6 พร้อมของกลางเป็นเฟรนช์ฟรายคลุกผงจำนวน3ถ้วยซึ่งเจ้าตัวกำลังกินอยู่อย่างไม่หยุดยั้งโดยน้องโตโต้ได้อ้างว่าไม่สามารถหยุดกินได้เนื่องจากเฟรนช์ฟรายอร่อยและผงแน่นมากทำให้ ฟินเบรกแตกทั้งนี้โปเตโต้คอนเนอร์ได้ออกมามอบตัวเนื่องจากปฏิเสธข้อกล่าวหาไม่ลงเพราะเฟรนช์ฟรายของตนอร่อยจริงๆอะไรก็สุดแท้แต่นะครับท่านผู้ชมรายงานโดยแจ้งเองลงเองนักเลงพอครับท่านโดยขณะที่ชาวทวิตเตอร์ส่วนใหญ่แสดงความไม่พอใจอย่างมากเขียนข้อความตำหนิอย่างมากมายก่ายกองอาทิเช่นจะเล่นมุกจะซื้อ ad ไว้ก่อนไม่สนค่ะซีนเสลอแบบนี้ขอแบนนะครับท่านผู้ชม ก็มีหลาย คำถามมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวครับท่านโดยโตโต้ปิยรัตน์นั้นหลังก่อนที่จะโดนรวบนั้นได้ไปกินเฟรนช์ฟรายนะครับท่านผู้ชมพอโตโต้โดนรวบไปนั้นก็สรุปคือโดน แบนเฟรนช์ฟรายติดอันดับเทรนด์ทวิตเตอร์เลยครับท่านแล้วก็หลังจากที่มีการชุมนุมวันที่6มีนาเมื่อวานที่ผ่านมานั้นผ่านไป ก็ได้มีประกาศออกมาทันทีห้ามชุมนุมกทมปริมณฑลฝ่าฝืนระวังโทษจำคุกนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบว่าจะเป็นการออกมาเขียนเสือให้วัวกลัวหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจทราบได้ครับท่านโดยการชุมนุมนี้เป็นสิทธิเสรีภาพนะครับท่านผู้ชมแต่เขาก็อ้างว่าไม่สามารถชุมนุมได้ในเวลานี้ผิดกฎหมายคุมโควิดครับท่านโดยอันนี้ข่าวสดแจ้งเข้ามาตำรวจฟันธงชุมนุมหลายครั้งความรุนแรงเริ่มจากม็อบขู่ไปร่วมวันนี้ผิดกฎหมายคุมโควิดโหไอ้ฟิตมันก็ปิดอ๋อไม่ใช่นะครับท่านผู้ชมอุ้ยตายแล้วตายแล้วเกือบตาฝาดไปครับท่านโดยก็ได้ออกมาบอกแบบนี้นะครับท่านผู้ชมว่าผิดกฎหมายโควิดนั้นแต่ไม่ทราบว่าไอ้พวกนายบ่อนต่างๆนานานั้นมันก็ยังไม่ผิดครับท่านก็มาตามเคยนะครับท่านผู้ชมตาวิชัยอะไรนี้ฟันธงเหตุชุมนุมหลายครั้งความรุนแรงเริ่มจากม็อบก่อนขู่ไปร่วมวันนี้ผิดกฎหมายควบคุมโควิดตามพรกฉุกเฉินครับท่านก็ส่งผลให้ผมนั้นกลัวเหลือเกินกันเลยทีเดียวหรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยประชาชนทั้งหลายที่นั่งฟังอยู่ทางบ้านนั้นอย่าเพิ่งยิ้มนะเฮ้ยอย่าเพิ่งกลัวอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวตอนนี้หลายๆคนตัวสั่นแล้วอุ้ยกลัวนะครับท่านก็ต้องข้ามผ่านมันไปก่อนส่วนหมอวรงค์ขอมีซีนครับท่านถามม็อบ6มีนานี่หรือคือการชุมนุมที่สงบนะครับท่านผู้ชมก็ไม่ทราบเหมือนกันแน่ให้ลองกลับไปถามไอ้เทือกดูว่าเมื่อปี57นั้นมันเป็นอย่างไรบ้างเกี่ยวข้องกันหรือไม่อย่างไรนั้นก็ไม่อาจจะทราบได้ครับท่านก็ออกมาหาซีนห้อยโหนไม่หยุดยั้งนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะเป็นเพราะอะไร โดยเป็นนักพ่ายแพ้มืออาชีพนี้ผมก็พยายามบอกหลายทีแล้วว่าให้เขียนหนังสือมาเว้ยเฮ้ยอยากจะมี moment แห่งความพ่ายแพ้แบบนั้นบ้างจังก็ยังไม่ได้มี moment แบบนั้นก็ต้องติดตามต่อไปส่วนไอ้โบ้โง่ยันตายนะครับท่านก็ได้ออกมาขอร้องฝ่ายค้านเลิกแถลงตำหนิไอ้ประยุทธ์อ๋อไม่ใช่โอ้ยนายกนะครับท่านหันมาทำประโยชน์เพื่อบ้านเมืองโดยขอร้องละก็โดนทัวร์ลงอีกตามเคยหรือเปล่านั้นผมไม่แน่ใจครับท่านโดยโบ้โง่ยันตายขอร้องฝ่ายค้านเลิกตำหนิประยุทธ์ หันมาทำประโยชน์เพื่อบ้านเมืองส่วนราเมศรัตนชเวงโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ก็ได้ออกมาซัดไอ้โบ้นี้นะครับท่านผู้ชม บอกว่าอ๋อเตือนพลเอกประยุทธ์ว่าอย่าใช้บริการตัวกาลกินีแบบนี้ครับท่านก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมนั้นรู้สึกสะใจเล็กน้อยถึงปานกลางนะครับท่านผู้ชมโดยทางพรรคประชาธิปัตย์นั้นก็ได้ออกมาบอกว่า ไอ้ควายโง่โบ้ยันตายใช่ไหมวะอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ยังไม่มีนะครับท่านผู้ชมก็เป็นสิ่งที่ออกมาจากคนที่แลมโบ้นั่นรักทักษิณอะไรต่างๆนานาเมื่อชั่วนาตาปีนั้นก็เล่นอิดบีช่างกับแม่มันไปก่อนครับท่านส่วนเมื่อวานนั้น ม็อบไม่รู้จะไปไหนดีนะครับท่านผู้ชมเล็งซ้ายเล็งขวาจะมุ่งหน้าไปทางไหนดีวะสรุปคือไปบ้านสิระดีกว่าครับท่านก็สรุปผลส่งผลให้สิระเจนจาคะนั้นเมื่ออาจจะพูดไม่ออกบอกไม่ถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านโดยท่านออกมาบอกว่าถ้าเกิดสมมติมีการบุกรุกเข้ามานี้จะมีการ จุดๆอย่างนู้นอย่างนี้นั้นนะครับท่านผู้ชมโดยหลังจากที่ใช้เวลาอัดกันมาอย่างเนิ่นนานกันเลยทีเดียวนั้นสิจ้าก็ได้ออกมาทำการเหมือนกับว่าดูถูกดูแคลนม็อบหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจทราบได้นะครับท่านแต่เขาร้องเรียนกันมาแบบนี้ม็อบเลยไปบุกบ้านครับท่านส่วนหลังจากที่ม็อบไปบุกบ้านแล้วนั้นสิจ้าก็ได้ออกมาหาซีนไม่หยุดหย่อนวันนี้เอาละเว้ยสิระไล่ม็อบถ้าอึดอัดใจก็ไปอยู่ที่อื่น ซัดแม่เพนกวินอยากไปอยู่กับลูกในคุกครับท่านอันนี้ก็เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นนะครับท่านผู้ชมไม่ได้หูฝาดไม่ได้ตาฝาดอย่างแน่แท้กันเลยทีเดียวโดยผมอยากจะ รู้เหมือนกันนะครับท่านผู้ชมโดยเคยมีเรื่องเล่ามาโดยพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทนั้นเล่านิทานให้ผมฟังครับท่านไม่รู้ว่าใครคนไหนเฮ้ยนั่งลงไอ้นักโทษก็ได้ไปติดคุกนะครับท่านผู้ชม หรือไม่อย่างไรนั้นตอนนี้ก็จะโดนถอน แหล่ไม่ถอนแหล่นั้นก็ไม่ทราบว่าใครเหมือนกันเราก็ต้องติดตามต่อไปครับท่านแต่ที่พูดนี่ไม่ได้หมายถึงใครนะเว้ยเฮ้ยฟังอยู่อย่าเพิ่งร้อนตัวอย่างเด็ดขาดเว้ยก็เป็นสิ่งที่น่าจับจ้องนะครับท่านผู้ชมอย่างเหลือเฟือกันเลยทีเดียวส่วนมาด้านของประชาธิปัตย์ครับท่านโอ้โหอะไรกันวะเนี่ยข่าวนี้อาจจะทำให้ผมนั้นสะเทือนใจหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่าเริ่มจะออกมาหาตีนแล้วครับท่านไม่ใช่หาซีนประชาธิปัตย์เปิดแคมเปญบุกโซเชียลขยายฐานคนรุ่นใหม่อุ้ยขนาดเลือกตั้งยังแพ้เลยนะครับท่านก็จะออกมาหาซีนอีกแล้วโดยประชาธิปัตย์เปิดแคมเปญบุกโซเชียลออนไลน์ดึงสามเลือดใหม่อิสระปรินล่มทำโอ้ชื่ออะไรมันวะขยายฐานคนรุ่นใหม่ครับท่านโอ้โหอะไรของมันวันนี้ก็จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดนะครับท่านเกิดชาติหน้าฉันใดนั้นขอให้ไกลลูกระเบิดหรือไม่อย่างไรนั้นก็ต้องจับตามองอีกทีโดยตอนนี้นั้นถ้าเกิดพรรคประชาธิปัตย์แพ้การเลือกตั้งนครศรีธรรมราชครั้งนี้นั้นก็มุ่งหน้าสู่การนับถอยหลังสู่การสูญพันธุ์ได้อย่างเป็นทางการเอเชียนเกมแล้วครับท่าน มันจะเป็นอะไรนั้นก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมแต่แน่ใจคือตั้งแต่มีทักษิณชินวัตรมีไทยรักไทยมานี้ไม่เคยชนะเลือกตั้งเลยครับท่านรอบนี้ก็ได้ต่ำกว่า100เหลือ50กว่ารอบหน้าฟันธงศูนย์ตามที่ประชาชนหลายฟันธงมาหรือเปล่านั้นผมก็ไม่อาจทราบได้แต่มาอีกแล้วไทยโพสต์สื่อสลิมลอดช่องส่งเข้ามา เมื่อกี้นี่เลยชูกุจยามครับท่านตำรวจเตือนเดินทะลุฟ้าชุมนุมอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยผิดกฎหมายอุ้ยกลัวหรือไม่อย่างไรนั้นผมก็ไม่แน่ใจนะครับท่านโดยพลตำรวจโทภัคพงษ์พงเพตาอะไรนี้ก็ได้ออกมาแถลงถึงการชุมนุมเดินทะลุฟ้าบริเวณอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยว่าเจ้าหน้าที่ตะกรวดจะไม่ขัดขวางการชุมนุมแต่ขอเตือนการชุมนุมมีความผิดตำรวจจะไปแจ้งให้ทราบ สงสัยเดี๋ยวมันจะส่งหมายมานะครับท่านผมตกลงจะไปหรือไม่ไปนี่ผมก็เลยยังบอกไม่ได้นะครับท่านผู้ชม อุ้ยกลัวเหลือเกินแม่มึงเอ้ยถ้าไม่เลิกพิจารณาแล้วว่าจะก่อความวุ่นวายก็จะเก็บรวบรวมพยานหลักฐานดำเนินคดีเจ้าหน้าที่พยายามรักษาความสงบราบคาบให้ประชาชนได้รับความเดือดร้อนน้อยที่สุดครับท่านก็เป็นสิ่งที่ออกมาเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชมนอกจากว่ารถขายผลไม้จะมาแล้วนั้นก็ได้ยินเสียงปี๊ดปี๊ดปี๊ดอะไรอีกนั้น ก็เป็นสิ่งที่ทำให้ผมสะดุดสะดวนสลวนเล็กน้อยถึงขนาดหนักไปเลยครับท่านตอนนี้ส่วนอะไรวะเนี่ยตำรวจย้ำอีกแล้วกทมเป็นเขตห้ามชุมนุมผิดกฎหมายหลายข้อหาความรุนแรงเริ่มจากม็อบนะครับท่านก็ช่างกับแม่มันไปก่อนส่วนแอมมี่เดอะบอตตอมบูครับท่านอันนี้สนุกส่งเข้าประกวดเข้ามานะครับท่านผู้ชมโดยความหวังอยู่ด้านนอกเอมมี่ฝากทนายมาบอกความหวังอยู่ด้านนอกจ่อยื่นประกันตัวออกมาผ่าตัดดวงตานะครับท่านก็ต้องติดตามต่อไปโดยการเข้าไปเยี่ยมแอมมี่ได้ฝากข้อความถึงคนด้านนอกว่าความหวังของเขาอยู่ด้านนอกและขอส่งมอบความหวังให้คนด้านนอกต่อครับท่านส่วนอาการบาดเจ็บนั้นพบว่าเป็นอาการน่าเป็นห่วงคือดวงตาที่แอมมี่ต้องเข้ารับการรักษากับแพทย์ส่วนอาการบาดเจ็บบริเวณหน้าท้องไหล่พบว่าอาการดีขึ้นสำหรับการยื่นประกันตัวคำขอคำร้องครั้งนี้นั้นเราก็ต้องติดตามนะครับท่านผู้ชมว่าจะได้ประกันตัวหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจครับท่านส่วนกลับมาที่ไอ้เทือกกันสักหน่อยนะครับท่านผู้ชมโดยนี้กรุงเทพธุรกิจส่งเข้ามาโดยเปิดใจไอ้เทือกครับท่านไม่มีใครหลอกใครกปปส.ไม่มีทางเลือกนะครับท่านผู้ชมหลังจากเมื่อปี57นั้นเดินทางไป ปิดหีบเลือกตั้งบ้าบอคอแตกนั้นแต่ขอบอกให้รู้นะเว้ยสำหรับไอ้พวกสลิมไอโอที่มาลงดับฟังนั้นโดย เมื่อวันที่อะไรแล้วว่าเดือนกุมภาพันธ์ปี57นั้นผมไปเลือกตั้งครับท่านไม่ได้ไปเลือกตั้งอย่างที่ไอ้พวกสลิมลอดช่องพวกนี้มันทำนะครับท่านผู้ชมโดยเทือกกล่าวว่าไม่มีใครหลอกใครกปปส.มาชุมนุมเพราะประเทศไม่มีทางเลือก การรัฐประหารของประยุทธ์ก็ไม่ใช่ข้อเรียกร้องของกปปส.เราไม่ได้ชอบที่มายึดอำนาจโอ้ยฮามึงก็โมไม่ใช่อุ้ยตายแล้วเกือบจะโทรศัพท์ล่วงนะครับท่านเราไม่ได้ขอร้องให้ทหารมายึดอำนาจเพราะเราเองก็ถูกคุมขังไว้ถูกคุมตัวเปิดใจไอ้เทือกหลังถูกศาลอาญาจำคุกคดีชุมนุมนะครับท่านผู้ชม โดยท่อนสุดท้ายนั้นก็ประโยคเด็ดอย่างเหลือเกินครับท่านโดยได้ทำเป็นออกมาบอกว่าโดนติดคุกไป2 คืนนะเนี่ยแม่มึงเอ้ยโดยผมคิดว่าส่วนใหญ่ หายไปไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมแต่ได้ทำการออกมาเตือนน้องๆม็อบนั้น ม็อบหลายๆคนก็ฝากผมออกมาบอกครับท่านว่าเฮ้ยเทือกมึงเอาตัวเองให้รอดก่อนนะครับท่านก็ต้องขอแถลงเรียนไขไว้ตรงนี้ส่วนในช่างชาติฟังอยู่มึงอย่าเพิ่งยิ้มฟังข่าวต่อและคุณบีเป็นอย่างไรบ้างพี่บีสวัสดีและประชาชนอะไรที่ยังไม่ได้กดติดตามนั้นก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับท่านผู้ชมเพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยโดยกลับมาที่ไอสิจ๊ะตัวนี้สักเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชมหลังจากที่มันออกมาไล่ม็อบนี้แล้วก็บอกว่าแม่เพนกวินอยากไปอยู่ในคุกกับลูกนั้นนะครับท่านโดย ก็ไม่ทราบว่าใครเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมไปโกงคดีเช็คเมื่อช่วงนาตาปีตามที่พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์บอกออกมานั้นแต่ไม่ได้หมายถึงใครอันนี้มาเข้าข่าวกันต่อโดยสิระ เตือนม็อบอยู่ในคุกไม่สนุกให้หยุดคึกคะนอง สงสัยอาจจะมีประสบการณ์หรือเปล่านั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านท้าทายกฎหมายแน่ถ้าอึดอัดใจมากไปอยู่ที่อื่นคนไทยจะได้อยู่อย่างสงบเอาหอกหักสักกระเบือเฮ้ยบ้านกูกูซื้อเองนะเว้ยเฮ้ยไม่ได้มาออกค่าบุงค่าบ้านอะไรให้จะไปบอกให้ประชาชนหลายไปอยู่ที่อื่นนั้นมึงไปก่อนเลยครับท่านโดยก็ได้ออกมานะครับท่านผู้ชมกล่าวถึงการชุมนุม6 มีนาที่ผ่านมาว่าตนคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหมวะอ๋อตำรวจต้องจัดการกับพวกก่อกวนสร้างความวุ่นวายโดยไม่มีเหตุผลให้เด็ดขาดสักทีคงจะปล่อยให้คนเพียงไม่กี่คนทำความเดือดร้อนให้กับประชาชนส่วนมากไม่ได้ตนก็ขอฝากไปยังผู้ที่ทำหน้าที่พิจารณาการประกันตัวด้วยโอ้ไม่เจียมเลยนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าตอนที่มันออกมากับไอ้บุดด้าฟรีดอมอะไรส้นตีนส้นเบื้อของมันนั้นไม่ก่อกวนเลยมึงหรือเปล่านั้นก็ไม่ใช่ครับท่านเพราะศาลตัดสินไปแล้วว่ามีความผิดนะครับท่านผู้ชมหากยังปล่อยแบบนี้คนในสังคมเขาก็ได้รับผลกระทบจากการกระทำชั่วๆโดยชั่วๆที่ว่านี้ไม่ทราบว่าหมายถึงการช็อตดาวเมื่อปี 57 ของกลุ่มไอ้เทือกหรือเปล่านั้นนะครับท่านซึ่งตนมองว่าไม่เป็นธรรมต่อสังคมใช่เลยครับท่านไม่เป็นธรรมแน่ๆเพราะว่าไปปิดหีบเลือกตั้งมั่วๆไปมั่วๆบ้าๆบอๆคอแตกไปหมดนี้โดยไอ้ส้นตีนนี้ก็ยังกล่าวต่ออีกว่าพฤติกรรมการบุกชิงตัวผู้ต้อง ควบคุมตัวระหว่างทางซึ่งมีตะกรวดหลายตัวได้รับบาดเจ็บและไม่ใช่ตำรวจหลายคนได้รับบาดเจ็บพร้อมรถควบคุมผู้ต้องหาถูกทุบทำลายได้รับความเสียหายอีกการกระทำเช่นนี้ไม่เคารพกฎหมายของบ้านเมืองเช่นนี้อยู่ร่วมกันไม่ได้ โอ้ผมขอเตือนว่าการอยู่ในคุกมันไม่สนุกนะครับท่านผู้ชมก็ขอจบแค่นี้พอแต่ว่าเรื่องจริงครับท่านโดยอันนี้มาจากผู้มีประสบการณ์ตรงหรือเปล่านั้นก็ไม่น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชม โดยเคยมีคดีอะไรหรือเปล่าตามที่เสรีพิสุทธิ์บอกออกมานั้นผมก็ไม่อาจฟันธงนะครับท่านผู้ชมแต่กลับมาที่ข่าวเทรนด์ทวิตเตอร์กันก่อนโดยสิระฟังอยู่มึงก็อย่าเพิ่งยิ้มเงี่ยหูฟังข่าวต่อ โดยตอนนี้เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งได้แก่ม็อบ7มีนาครับท่านทะยานทะลุเทรนด์นะครับท่านผู้ชมส่วนอันที่2ที่ผมอ่านไม่ได้จริงๆเอี้ยนอีแอะนะครับท่านไม่ทราบว่ามันมาขึ้นทวิตเตอร์ได้อย่างไรผมก็ไม่แน่ใจ แต่แน่ใจว่าม็อบ7มีนาวันนี้หลังจากที่เมื่อวานม็อบ6มีนานั้นตำรวจนั้นก็ได้โดนตะแลงแกงอย่างมากมายก่ายกองนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าแกงที่ว่านั้นเป็นแกงเทโพหรือว่าแกงอะไรวางตู้คอนเทนเนอร์วุ่นวายวกวนมั่วไปหมดก็สรุปคือโดนแกงครับท่านเป็นที่น่าทุเรศสิ้นดีเหลือเกินหรือไม่นั้นไม่แน่ใจแต่แน่ใจว่า สาระน่ารู้ทำไมตำรวจจับกุม วีโวปิยรัตน์พร้อมพวกและกาดวีโวเถื่อนบุกจับตัวโต้และอะไรวะไม่มีหมายไม่บอกว่าทำอะไรผิดบอกแต่ว่าจะพาไปคุยกับนายนะครับท่านโดยนายที่ว่านั้นก็ไม่ทราบว่าชื่ออะไรนะครับท่านผู้ชมก็ต้องติดตามต่อไป โดยตอนนี้ม็อบเดินทะลุฟ้าเป้าหมาย4เรียกร้องปล่อยเพื่อนเราเขียนรัฐธรรมนูญใหม่ยกเลิก112แล้วก็ประยุทธ์มึงออกไปซะตามที่เขาเขียนมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมผมไม่ได้ตาฝาดอย่างใดเพราะว่าผมนั้น ชื่นชอบพลเอกประยุทธ์ครับท่านแต่จะชอบด่าหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ที่แน่ใจคือตอนนี้ม็อบเดินทะลุฟ้านั้นน่าจะถึงแล้วนะครับท่านผู้ชม ในอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนั้นก็ต้องติดตามต่อไปโดยเมื่อเช้านั้นมีศาสตราจารย์หรือเปล่าไม่แน่ใจนิชาญวิทย์เกษตรศิริครับท่านร่วมเดินขบวนเดินทะลุฟ้ามุ่งหน้าสู่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับท่านผู้ชม ท่ามกลางพวกตะกรวดไม่ใช่ตำรวจทั้งหลายนั้นก็ได้ออกมาบอกว่าประกาศทันทีห้ามชุมนุมกทมปริมณฑลฝ่าฝืนระวังโทษจำคุกนะครับท่านก็ส่งผลให้ประชาชนหลายนั้นหุยกลัวครับท่านแล้วต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนรายการทุกคนนะครับท่านแล้วก็ต้องขอแถลงเลี้ยงไขตรงนี้ว่าขอโทษด้วยที่ผมทำเสียงกวนส้นตีนท่านเมื่อกี้นี้โดยราชกิจจาออกมาแบบนี้ครับท่านประกาศทันทีเมื่อ วันที่6มีนาคมเวลาบ่ายใกล้จะ4 โมงนะครับท่านผู้ชมโดยออกมาเป็นแบบนี้ครับท่าน ก็ต้องติดตามต่อไปนะครับท่านผู้ชมว่าสถานการณ์จะเป็นอย่างไรนั้นโดยตอนนี้ทั้งการเลือกตั้งอะไรนั้นฟัดกันนัวประชาธิปัตย์ซัดกับพลังประชารัฐอย่างบ้าคลั่งกันเลยทีเดียวแล้วหรือไม่อย่างไรนั้นต้องติดตามอีกทีว่าใครจะเป็นผู้เข้าวินครับท่านผู้ฟังที่เคารพและเดี๋ยวตอนเย็นๆผมอาจจะต้องเดินไปตะเล็ดตะแต่แถวไหนนั้นก็ต้องติดตามอีกทีนะครับท่านโดยช่วงนี้นั้นบอกอะไรมากไม่ได้เพราะว่าเขาบอกว่าชุมนุมมีความผิดผมจะต้องเดินทางไปที่ม็อบเพื่อไปบอกประชาชนทั้งหลายว่า มาม็อบนะใช่ไหมวะโอ้ยไม่ใช่อย่ามาม็อบกันนะน้อยๆใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจครับท่านอันนี้พูดต้องระวังไว้ เล็กน้อยถึงปานกลางงั้นเดี๋ยวจะโดนหมายส่งมาที่บ้านอีกได้นะครับท่านผู้ชมก็จึงเป็นกระแสข่าวที่ผมรวบรวมมาแถลงข้างต้นขณะนี้กำลังรับฟังข่าวจากสถานีวิทยุกระจายเสียงกลาแลนแดนซอมบี้จึงขอจบการแถลงข่าวไปก่อนสวัสดีครับท่าน ต้องรีบเอาลง YouTube อีกไลฟ์สดโดนระงับขอบคุณครับ